ในการสาธิตการใช้ AI สำหรับสร้างวิดีโอด้วย Fliki นี้นะครับ ผมจะแสดงการใช้งาน 2 รูปแบบ คือ 1. การใช้ AI ร่วมกับเครื่องมือเพื่อสร้างวิดีโอ และ 2. การพิมพ์ข้อความเพื่อให้ AI สร้างวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าเว็บไซต์ Fliki กันก่อนครับ สำหรับเว็บแอปพลิเคชัน Fliki เข้าเว็บไซต์ จาก URL นี้นะครับ จากนั้นเมื่อเข้ามาสู่หน้าของ Fliki ให้เรานะครับกด Start for Free และดำเนินการเข้าใช้ระบบด้วยบัญชีของ Google เช่นเดิมครับ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จจะเข้าสู่หน้าหลักของ Fliki โดยรูปแบบการใช้งานแบบที่ 1 นี้นะครับ จะเป็นการใช้ AI ร่วมกับเครื่องมือเพื่อสร้างวิดีโอ ให้เราเนี่ยเริ่มสร้างวิดีโอโดยกดปุ่ม New File ครับ เมื่อเรากด New File จะเป็นการเริ่มสร้างวิดีโอใหม่นะครับ จะขึ้นการตั้งค่าเริ่มต้นของวิดีโอนะครับ ดังนี้ จากนั้นครับกดเลือกวิดีโอ ทำการตั้งชื่อวิดีโอ เลือกภาษาเป็นภาษาไทย เลือกที่อยู่ในประเทศไทย ต่อมาเลือกขนาดวิดีโอ ในที่นี้นะครับ ผมเลือกเป็น 9:16 เริ่มการตั้งค่าเบื้องต้น เป็นแบบว่างเปล่าครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Submit หลังจากกดปุ่ม Submit จะเข้าสู่หน้าทำงานของวิดีโอ โดยเริ่มใส่เสียงประกอบของวิดีโอหรือ Background Audio เป็นอันดับแรก โดยที่ช่อง Common Scene กดปุ่ม Choose File จะแสดงหน้าต่างสำหรับเลือกไฟล์เสียงประกอบ ทำการเลือกเพลงตามต้องการได้เลยครับ ในที่นี้เราสามารถฟังเพลงตัวอย่างได้ครับ โดยกดปุ่มรูปลำโพง ถ้าได้เสียงประกอบที่ถูกใจแล้ว เราก็กดเลือกครับ จากนั้นเสียงประกอบนะครับก็จะเข้ามาอยู่ภายใน Common Scene ต่อไปครับ เราจะเริ่มเพิ่มเสียงบรรยายโดยกดภายในกล่องซีน 1 ภายในซีน 1 คลิกเลือกเสียงผู้บรรยาย โดยในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเสียงบรรยายเป็นอัชรานะครับ โดยในหน้า Voice Selection นี้เป็นการเลือกเสียงบรรยาย หากเราเลือกเป็นภาษาไทย เขาก็จะให้เสียงบรรยายที่เป็นคนไทยมาให้นะครับ หลังจากที่เลือกแล้วให้กดปุ่ม Select ครับ จากนั้นภายในกล่องข้อความใส่ข้อความที่ต้องการ โดยในการสร้างวิดีโอนี้ ผมได้เตรียมข้อความไว้ดังนี้นะครับ ในข้อความนะครับจะเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาว่าเปรียบเสมือนกับดวงตาทำให้เราเนี่ยเห็นแสงสว่าง และถ้าเรามีความรู้เราก็จะมีปัญญาแห่งการเรียนรู้นะครับ ถัดมาครับทางด้านหน้าต่างทางขวามือ เราสามารถตั้งค่าตำแหน่งของข้อความ ขนาดตัวอักษร สีตัวอักษร และสีพื้นหลังตัวอักษร โดยข้อความทั้งหมดจะแสดงอยู่บนวิดีโอนะครับ และขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่วิดีโอประกอบคำบรรยาย โดยคลิกเลือกวิดีโอใต้หัวข้อ Layout ระบบจะแสดงหน้าต่างให้เลือกวิดีโอตามต้องการครับ โดยในการเลือกวิดีโอควรเลือกการนำเสนอที่สอดคล้องกับข้อความนะครับ อย่างเช่นในกรณีของผมเนี่ยครับ ก็จะทำการค้นหาวิดีโอในด้านการศึกษา โดยใช้คำว่า education นั่นเองครับ หลังจากเลือกวิดีโอสามารถดูตัวอย่างวิดีโอโดยกดปุ่ม play โดยสังเกตได้ว่าการทำงานของ AI จะทำการประมวลผลให้ระยะเวลาของวิดีโอมีความสอดคล้องกับเสียงผู้บรรยายและข้อความ ซึ่งหากเราเห็นได้ว่าวิดีโอมีความสมบูรณ์แล้วก็กดดาวน์โหลดวิดีโอนำมาใช้งานได้เลยครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็จะจบในการนำเสนอแบบที่1นะครับ ต่อมาจะเป็นรูปแบบการสร้างวิดีโอด้วย Fliki ในแบบที่2ครับ ก็คือการพิมพ์ข้อความเพื่อให้ AI สามารถสร้างวิดีโอได้นะครับ เริ่มแรกในหน้าหลักของการทำงานใน Fliki เรากดปุ่ม New File ครับ เลือกวิดีโอ ตั้งชื่อไฟล์ครับ แล้วก็เลือกภาษาและประเทศ แล้วก็ขนาดของวิดีโอ จากนั้นครับเลือกหัวข้อในหัวข้อ Start with เป็น Idea Prompt จากนั้นกดปุ่ม Submit ครับ ต่อมาระบบจะแสดงช่องให้เรากรอกข้อความ โดยเราสามารถกรอกข้อความที่เป็นแนวคิดตามจินตนาการ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ AI ได้สร้างวิดีโอนะครับ โดยข้อความนะครับสามารถเป็นภาษาไทยได้เลย ดังตัวอย่างของผมนี้นะครับ โดยเนื้อความนะครับจะใช้แนวคิดในการสร้างวิดีโอ เพื่อที่จะให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้ในการทำงานนะครับ จากนั้นครับทำการกำหนดเวลาของวิดีโอทำการเลือกภาพพื้นหลังครับ โดยภาพพื้นหลังนี้จะอยู่ในหัวข้อ Template ครับ กด Select Template เลือก Template ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่ม Submit จากนั้น AI จะทำการประมวลผลข้อความของเราเพื่อเอาไปสร้างวิดีโออย่างอัตโนมัติ และหากว่าเราถูกใจวิดีโอที่สร้างด้วย AI นี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าผลของการสร้างวิดีโอด้วย AI เป็นอย่างไรนะครับ
กำลังใจในที่ทำงาน สร้างความหวังเพื่อผ่านพ้นปัญหา ในชีวิตการทำงานบางครั้ง เราอาจรู้สึกท้อแท้ และหมดหวังแต่นั่นไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง
โดยภายในผลลัพธ์นะครับของวิดีโอ เราก็จะเห็นว่ามีทั้งข้อความ แล้วก็วิดีโอที่มีความสัมพันธ์กัน นี่คือการประมวลผลของ AI ได้นำวิดีโอแล้วก็ข้อความที่มีความสัมพันธ์กันให้มาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับ
มีเพียงแต่ต้องค้นพบและเชื่อมั่นในตัวเอง
และเช่นเดียวกันครับ ถ้าถูกใจก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ และนี่ก็เป็นการสาธิตการประยุกต์ใช้ AI กับการสร้างวีดิทัศน์ ให้ได้ผลงานที่เป็นวิดีโอสั้นด้วยเว็บแอปพลิเคชัน Fliki ซึ่งผู้ใช้สามารถสร้างวิดีโอได้ง่ายอย่างมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวอย่างการใช้งาน AI ของ Fliki นี้จะเป็นประโยชน์ และให้ทุกคนได้สร้างวิดีโอแบบสั้นเพื่อนำไปใช้ได้ตามความต้องการ ทั้งในการเรียน การประกอบอาชีพ หรืออาจจะทำเพื่อการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่แน่อาจมีคนใช้ Fliki เพื่อสร้างสรรค์ผลงานในสื่อออนไลน์อย่างเช่นใน YouTube หรือใน TikTok ก็เป็นไปได้ และจากการสาธิตการใช้งาน AI ของ Fliki เพื่อการสร้างวีดิทัศน์นี้ ผมใจดีอย่างมาก หากทุกคนที่ชมเนื้อหานี้ สามารถสร้างวิดีโอที่ง่ายแต่ได้คุณภาพอย่างชำนาญด้วยตนเองครับ